เดี๋ยวกูเปิดอีกตัวให้
ไม่ต้องอ่ะตัวเดียวมึงก็เล่นให้เก่งก่อน
เฮ้ยนี่
โหแรงกว่าเพื่อน
เหี้ยอะไรมึงเนี่ยมึงวิ่งติดตามกู
เฮ้ย เตะกูทำไม
เฮ้ยอย่ามาอยู่ตรงกลางใจโอ้ยอยู่ที่
เนี่ย
อยู่ตรงใจกลางความรู้สึก
กรุ๊ป
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
เอ้ยไอ้
เอาแล้วกูลงได้ไงอ่ะ
ไอ้เชี่ยพี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนว่ะ
เอาแล้วกูลงได้ไงอ่ะ
ไอ้ ไอ้ตูนอยากเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ เฮ้ย
อะไรอ่ะกูดึงมึงแล้วกูลงได้ไงวะ
มึงเดินอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยต้าไอ้เหี้ยขี้โกง
มึงก็กันดิ
กันไม่ได้เหี้ยมันหนาว มันโห
เดี๋ยวเฮีย
มันหนาวเชี่ยอะไรวะ
เดี๋ยว คุยกูก่อนแท่งไอ้เฮียกูตกได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่ตูมึงเจอกู
ก็มึงเตะกูมึงลงมาถึงมึงเตะหน้ากูเลยอ่ะเป็นเพอร์ซิอุสไหม
เออเว้ย ไอ้สนมันบอกว่ามันบอกมันกันไม่ได้มันหนาว
เดี๋ยวขอขำก่อนขอขำก่อนขอขำก่อนอย่าตีกู
โอ๊ย
การ
ไอ้สัสอย่า
ตกเหตุการณ์
อย่าอย่าดิ
เหี้ยได้อย่าฆ่ากูนะ อย่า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 ดิเหี้ย
ขึ้นสามกูไอ้สัตว์
มึงบ้าแท่ง
พี่อยากเป็นสไป นะ
เอ้ยขึ้นได้เว้ย
เฮ้ยใช่เหรอ อ๋อ
เออเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้โห
มันหนาวไอ้ตูนมันหนาว
เฮ้ยเออ ยูนิคอร์นแกลา
แท่งมึงเลิกฆ่ากันเองก่อนดิสัตว์
ไอ้เชี่ยสนนะ
อุ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
เอาไอ้สนมึงเอาเอา
เอาเอา ผมไม่ตลกกันเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยมัน
ตั้งใจเล่นปะเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เป็นเชี่ยแท่งอีกคนนึงเหรอ
เราได้อาชีพอะไรวะ ไอ้คนละบล็อกเข้าว่ะ
กูแล้วมาสู้
ไอ้คนละบล็อกเข้าว่ะคนละเอาเอาละบล็อก คนละบล็อก คนละเฮ้ย คนละบล็อกคนละบล็อก คนละ คนละ
มาเด้
อืม
เออ เออ
อืม
เออ
อืม You've got me. กูจะเล่นกับมึงทำไมวะ
เออขอบคุณมากได้คอนเทนต์ละ